ในยุคสมัยนั้นนะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไม่ค่อยใช้หรอกครับสาริกา สมัยก่อนงานบริการมันไม่ค่อยมีมันพ่อค้าแม่ขายเนี่ย ขายของง่ายจะตายนะคนมีตังค์อยู่แล้วยุคสมัยนั้น แต่คนที่ใช้จริงๆมักจะเป็นข้าราชการใช้ ข้าราชการเนี่ยมักจะใช้นะเขาใช้ไปเพื่อที่เวลาทำงานเนี่ยเขาจะได้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ เพราะว่าอาชีพข้าราชการเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ เอาจริงๆก็น่าสงสารนะ นะครับมันเป็นอาชีพที่ตำแหน่งมันไม่ได้มีเยอะอะไร แล้วเวลาเราก็รู้กันอยู่นะเมืองไทยอ่ะเวลาจะเอาใครขึ้นมาเนี่ยก็เอาพวกพ้องใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเนี่ยไม่สามารถเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือรวบผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ดันเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้นะว่าที่เขาจะไปได้สูงกว่าที่เขาเคยเป็นนะใช่ไหมล่ะ เขาจำเป็นต้องมีสมัยนั้นนะสาริกาเนี่ยเขาหวงมากนะครับของหลวงพ่อน่วมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาอยู่กับพวกผมได้เนี่ยก็เนื่องจากอยู่ในยุคของลูกหลานไม่รู้คืออะไรแล้วมาปล่อย เอาจริงๆไหมล่ะเพื่อนเห็นอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนไม่รู้เลยอ่ะมันคืออะไรเนี่ยเพื่อนก็ไม่ได้สนใจมันก็ไม่มีค่ากับเพื่อนใช่ไหมล่ะใช่ไหมเขาก็มาปล่อยกัน แต่ถ้าเป็นเป็นเป็นคนในสมัยนั้นหวงมากนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ย มีลาภยศสรรเสริญเกิดขึ้นมาได้ นะครับอ่ะ สาริกาหลวงพ่อน่วมเนี่ยก็การันตีถึงที่หนึ่งแดนใต้แล้วนะ ถ้าเพื่อนคนไหนจะนำไปใช้จงรู้ไว้เลยว่ามันเสริมทางสายเมตตามหาเสน่ห์ด้านวาจาการพูดการคุยเจรจาต่อรองต่างๆนานา เราเนี่ยไม่แน่หรอกครับ ชีวิตเราอาจจะพลิกเพราะปากของเราก็ได้พี่ ในโลกเนี้ยมีคนที่พูดจาเนี่ยดีมีเสน่ห์จนทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่รุ่งเรืองมากมายนะครับเพราะพลังอำนาจแห่งปากหรือวาจาการพูดการจานี่มันสูงมากอยู่แล้ว แล้วเราต้องพูดตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้าอาชีพที่อาชีพที่เราทำเนี่ยเป็นการสร้างเงินด้วยวาจาของเราอยู่แล้วเนี่ย สิ่งสิ่งเนี่ย มีไว้เถอะครับไม่เสียหลายแล้วครับ ไม่เสียหลายแล้วครับสาริกาหลวงพ่อน่วมวัดหลวงครู แต่รอบนี้ผมต้องบอกเพื่อนก่อนนะผมปิดเป็นคู่เท่านั้นนะครับนานๆทีผมจะเจอเป็นคู่ที่มันสมบูรณ์แบบขนาดนี้นะธรรมดาเจอเป็นคู่เนี่ย บางทีตัวผู้อาจจะ